เนาะ
เออ เอา สวัสดีครับผม ส่องเสือส่องสิ่งเฮ็ดแต่น้อครับนี่
โอ้ย อันนี้
ฮะ
คือว่ากำมันใหญ่จ้ะ
เฮ็ดแต่หัวหน้ากำ
ไปว่าเราก้อยปลา เราไปคมคั้นมะนาว
มื้อนี้บ่มีมะส้มเนาะ
มีมะนาวเลย
เปียงขนาดเนาะ
เปียงขนาด
มะนาวยามแลงเนาะ หัวหน้าเนาะ น้ำบ่อยากมีเนาะ
นั่นน่ะ
โอ้ ตาย
อันนี้เราดูดิ
หลายหน่วยเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวมะนาวไม่มีน้ำอยู่เนี่ย
เอา เขาเอาน้ำก๊อกคนนี้สิ
เนาะ ไม่ได้เนาะ เสียบไฟเด้ เสียบไฟไม่เห็น น้ำก๊อกกันเลย
เมาขนาด
พี่เหรอ
เมาขนาดนี้พี่ใจ
มาที่ภาษานี่
โอ้ย ไปพี่ภาษาเมาหมดเลยพี่น้องเอ้ย มันไปเฮ็ด
ไม่รอกจะเพียจะมันเป็นไง
ตาย ปลาขาว 12 ตัวพี่น้อง โลนึง
พอ
พอ พอ
เนื้อแน่นอยู่ไอ้ปอหั่น แน่นอยู่เนาะ เขาฟักเมื่อในรายการเนาะ ฟักไว้นี่บ่ผ่านจะเที่ยเนาะ เขาคั่วไว้ล้างไว้แล้วเสิร์ฟตู้ไว้แล้วดีเนาะ มาฟักรสคั้นรส เข้าไปฟักไว้ที่เย็นเข้าไปเนื้อแล้วแล้ว
เอ้ย ปั้นก็เอา อันนี้เสิร์ฟก็บ่เปลี่ยน
อันนี้นะ
น้ำนี่ใส่
อันนี้คั้นคั้นแล้วได้รสเนาะ
ของแห้งเอามาเหรอ
มีหมดแล้วเด้ เอาพวกผักบัวใส่อยู่
เออ
ผักบัว ผักบัวก็มี เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง เด้หอมก็ได้ เอาไปซอยทางนอกไปเลย ซอยทางเหลือ
นอกเนาะ
เอา
เจ้าที่จะลอยอยู่มา
ซอยเนยนี่ก็ได้ ซอยก็ได้ เอาเก้าอี้มางอยแถว ซอยแถวหันก็ได้ ซอยสะดิดนะโน่นน่ะหัวหน้า เอ๊ะ เนาะ ไอ้ตัวเนาะ
มา มา มา
เขาก็บ่ได้เอาเสื้อดินให้อันพักก็ได้
แต่เขาเจ้าครัวพี่สางอัน
มา มา มี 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 นั่ง
เขาเจ้าครัวอันไปสั่งงานที่น่ะมัน
ดินทรายนะ
เออ ประเทศแต่ก็เดครัวปลาเนาะ ครัวปลาเขาเจ้าต้องเสื้อในดินทรายเนาะ
ล้างเนาะ
แล้วแต่เพราะว่าเนาะ เอาขึ้นแหน่ตัวมันย่อยลงก็ได้ ซอยหอมแล้วก็มาเผ็ดข้าวคั่วเสื้อก็ได้กินบ่พี่น้อง ยากเด้อ นี่ดิ ข้าวคั่วก็อยู่นี่นี่ มะเผ็ด ข้าวคั่วมะเผ็ด ผงแป้งนัว อะไรเป็นแป้งนัว อะไรเป็นเกียร์ ท่อกันบัดนี่ <laughs> โอ้ย เอาเกียร์เสื้ออีกตื้มอีกแล้วพี่ห้าแหละเนาะ <laughs> มันท่อๆกัน เออ เอามาเบิ่งทางบ่าวกำบรรเลงมึงดู โอ้ แป้งนัวมันอยู่นำนี้พี่น้อง มันอยู่นำทุ่ง นี่นี่นี่ เอามาไปซื้อกันแล้วแม่นแม่ ปานตะกำเคยประสบอุบัติเหตุมาในครั้งนึงแล้วเนาะ ครั้งนึงเนาะ
เออ
กินตำบักหุ่งเผ็ดหลายอ่ะ
เออ
ไปแจ้น้ำตาลเห มือลุบมือเห
ปุดเกียวนะ
จุ่มเข้าปากเขาว่าปุ้ยเกียเห ปุ้ยเกียจะเถียง <laughs> จุ่มลิบมือไปแล้วมันก็เลย
แซ่บขนาด
ว้ายว้าโรแลนด์มึงเป็นเตอะ น้ำตาลแต่ยังงั้นไปขายที่มันว่า
ปุ๋ยเกียร์มันอย่างดีพุ่นนะ
ปุ๋ยเกียร์ ไปไว้นำครัว นำอันทางอื่นพุ่นดอก พันเอาย่างไปจก
โอ้ มันอยู่ล่างคือซื่อๆ แหละ โอ้ย จวดเอาเลยอะ
เออ ท่านั่งเราพิลึกดีเนาะ เสียสละเลยเนาะ ขนาดเนาะ
มันสบายมาก
เออ เถอะ
ยังใส่เลย
ใส่ใบมะกรูดดีกว่าหั่น หัวหน้า
เออ หันได้สั่น
มะนาว
มะนาวเนาะ สูตรนี้ใส่ใบมะนาวได้พี่น้องเด้ โอ้ สุดยอด สุดยอด
เขาก็ไปนึ่งเข้ากันเลย
มีอยู่บ่หลาย
เข้าไปนึ่งนี่หว่า
กินนะ กูนี่แหละ
ได้อยู่ มีแต่ข้าวกาก
เอาข้าวกากก็ ฮะ
มีแต่ข้าวกาก
บ่มีข้าวนึ่ง เอ้า
นึ่งแล้วบ่ได้อุ่นข้าวกู
โอ้ย มันก็สิกินได้บ่พี่น้อง เอาไปขายของก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกค้ามาแล้ว
ไป
เอาเด้บัดนี้ เอา ลองมือแม่ ตีแม่
อันทีมเลย
เออ
หมากเผ็ดก็เสิร์ฟได้
เออ เสิร์ฟมันจะลืมมันแล้ว กินด้วย
แต่จะว่าข้าวคั่วบ่พอซั่น
อยากบ่เสิร์ฟแล้ว ที่เหลือ
ฟักบ่แลก ฟักปลาบ่แลก
ไม่เอา
กลางเบือก
แต่อัน มันจะเหลือส้มเผ็ดเค็ม เปรี้ยวหวาน
จักจางจะน้อยเหรอ
มันแตงสุกว่ะ
เออ <laughs> อยากจางจะน้อยเหรอ เจ้าซิมแมสซิมนำกันนี่นะ
โอ้ย ปากกินเหล้าเลยไป
คือการทำบัว
รสหวะ ได้เพื่อได้ อันนี้เหรอ จะน้อย
จะน้อย
ข้าวคั่วมะเขือ
จะไล่ได้หรือ เพราะว่ามันส้มแล้ว ตัดด้วยนี่เข้าไปจะน้อย เอาพอ
เอาเนาะ เอาเถอะ ข้าวคั่วอีกเหรอ
เอาซื้อเข้าไป เอา อันนั้นบ่ซื้อเลยเนาะ มะเขือ จะอีกจะน้อยมะเขือก็ได้
เดี๋ยว มึงซีมได้สัน
ก็อยากผู้มักเผ็ดก็ยังบ่คัก
บ่จวดเด้คำมันนะ
บัดนี้พอเลย บัดนี้บ่ต้องเว้าหลายความ บ่ใส่ถุงมือบ่ได้งานนี้พี่น้อง ไปลงป้ายตาแล้วนี่หากินแล้วฮ้อนปานนี้
เลย
เอาแบบทุ่งยี่เนาะ
อยู่
โต๊ะมีก็บ่ไปตั้งไป บ่ไปง่อยเด้ เอาน้ำดินเลยเด้
เอารอดนี่
เอารถหวา บ่ต้องซิมอีกแล้วบาดนี้ ข้อยว่าบ่ต้องซิมดอก
ตั้งตัวมือเอาอันนี้มา คนเก็บอันนี้ก่อน
เอาเถอะ
บอกคนเก็บเที่ยงเก็บเดี๋ยวเอาอันนี้ไปพุ่น
เอานี่ เอานี่
เออ เขาไม่มึงเอาไปไว้ไข่
บ่เดี๋ยวเอาไว้กินนี่แหละ
เออ ไว้นี่แหละกูจะเก็บ เออ
อันนี้เหรอนี่
เออ เอาไปพุ่นซะก่อน เออ
โอ้ย จอกเหล้าก็แต่แม่นคอพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาบ่มีอันนี้พันบ่แซ่บบ่
เออ
เอาย้ายที่ก่อนพี่น้อง ย้ายที่ก่อน
เก็บของก่อน
อัน เอามาได้กันเลยนี่
อันนี้
เอามากับลาบบ่
เอากับลาบมานี่ฮะ
ไปเบิ่งทางพุ้นก่อนหั่น โอ้ย ได้การเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เรียบร้อยเลยเด้อนี่ บ่ได้น้อยส่ำใดเด้อหั่นเนาะ
ก็เอาอันนี้ก่อน ผักอีกก่อน
ผักอีก
เออ ผักอีกเด้อ ผัก
เดี๋ยวเก็บมา ได้การแล้วแหละนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ไทยซิมมึงดู มัน อันลาวเว้าบ่ต้องซิม ไอ้ปอเว้าฝีมือลาวสุดยอดเลยนี่ไทย
ฝีมือสุดยอดเลยเนี่ย
จักสิ <laughs> บ่จางก็เค็ม <laughs> มีสองอย่างนั่นแหล้ว
สุดยอดปอดแม่
บ่ไปสิเลย
บ่ซิมก็ได้กินเลย
ฮะ เราบ่ได้ซิมนำเลย บ่ได้ซิมแล้ว เราบีบบีบบีบใส่แล้วว่าเอาเลยเด้อนี่ เพิ่นว่า
ฝีมือ
ฮะ บ่พอดีเด้อนี่
ฝีมือระดับ
ระดับเด้อ ปรมาจารย์
บ่พอจะเพิ่มเอา
เอาปิดคลิปส่ำนี้แหละเนาะ บ่ใช่เนาะ แซ่บแล้วเนาะ
อันกับข้าวเน่าก็แซ่บแล้ว
อ๋อ เข้ากันเนาะ
ลองมาเจ้า
มันเป็น
เอาไว้ไทย ข้าวเน่าบ่
เด็ดมากับเนาะ จวดอยู่เด้เนาะ
แล้วมึงลองมันสักกัน ตำมะฮุ่งตำตึงเข้ากับข้าวปุ้นข้าวปิ้น
อันนี้เนาะ
มันยังพอกินอยู่ยามนี้ครับ จังหน่อยฝนจังเหม็น
ยามนี้คักอยู่ นี่คำยักษ์กันนะ ภาษาไทยแงะเขามีเด้อ แกงหน่อไม้หั่นเต็มน่าน
ไปแงะ
เฮ้ย คล้ายคือไปเต็มน่านอยู่หั่น
พอดี แกงหน่อไม้ใส่ไฟแงะต้องให้มันออกไอ้นี่นะ ซอมมัน
ซอม <laughs> ยังบ่ ยังบ่ จะน้อย เอา เอา ผักกับก็มาหลายแล้วบัดนี้ เออ ผู้ใหญ่กำก็มาแล้วบัดนี้เนาะ เออ หมดเมืองมัน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เหรอ อะไร ส่ำนี้แล้วเนาะ
เอา เอา เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มึงชิมมันสักก่อน
แซ่บแล้ว อ๋อ ตะกร้ามซิมก่อนเนาะ ตะกร้ามซิมก่อน
ลงไปดีกว่าก่อน พอมันส่วนแล้ว
สุดยอด
สุดยอด
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ส่ำนี้แล้วเนาะ
แล้ว
คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ